สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ อันนี้ก็มาตัดบ้านสันทรายมูล อำเภอเมืองลำปางครับผม มาตัดยงตัดหญ้าที่บ้านลำปาง บรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผม มืดๆ ครึ้มๆ ครับวันนี้ จะตัดยงตัดหญ้ากันสักหน่อยนึงครับผม ดูเครื่องตัดหญ้าครับ ครับ โอเค เดี๋ยวย้ายรถ ย้ายรถก่อน ย้ายรถไปไว้บ้านญาติก่อนครับผม รถมาฝากบ้านญาติแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะไปตัด ไม่ไกล ไม่ไกล หน่อยเดียว เดินไปหน่อยเดียว นี่ครับผม ต้นมะนงมะนาวก็ออกมาทางถนนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอาดีอะ
นี่ไปมันที่หญ้าไง เดี๋ยวเรากำลังดูก่อนว่าเราจะตัดกิ่งนี่เลย เดี๋ยวเราไปเอาเลื่อยมาตัด เราบอกเอามีดตัดให้มันเจ็บมือ มันต้องเอาเลื่อยตัด
เอาเลื่อยตัดเอาก็ได้
ถ้าบอกเอาเลื่อยตัดนี่ก็ได้
อ๋อ ปางชงปางชิดอะไรไม่รู้ มะนงมะนาวออกมารั้วนอกรั้ว เดี๋ยวไปจะจัดการเครื่องตัดหญ้านี่ก่อน ครับผม
กินกาแฟกันไหม
จะต้องเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่า มาดูเครื่องตัดหญ้าครับผม โอ้ มี โอ้ น้ำมันเต็มถังนี่ นึกว่าไม่มีน้ำมัน ฮะ เออ น้ำมันเต็มถัง อ๋อ เติมน้ำมันครับผม โอเคนะครับผม วันนี้เป็นอันการตัดเสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ